สวัสดีครับทุกคนที่เราจะพามาเล่นเกม นั่นคือเกม Final Sentence นะครับ เห็นเขาบอกว่าต้องพิมพ์ป่ะ เออ มันเป็น demo อยู่นะ แล้วเราจะบอกว่าเราเพิ่งซื้อคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่ ว้า เสียงฟินด้วย อ่ะ ไป ลองดูแล้วกัน ยังไงเนี่ย อ๋อ มันต้อง มันต้องเป็นแมตช์เราต้องสู้คนอื่นใช่ไหม เออ มีภาษาอะไรวะ game start ไหนขอลองดูกด tab อ๋อ นี่โห แค่คนอื่นก็ชื่ออย่างกับบอทละ จอกันใหญ่แป๊บนึงนะ เรายังไงเนี่ยผมต้องพิมพ์ก่อน
เติมออนไลน์เหรอ
เออ มันคือการแข่งขันแบบออนไลน์เลย เฮ้ย ขอแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ภาษาอังกฤษ อุ้ยอุ้ยเรามองคนอื่นได้ด้วยเหรอ นี่มันมีคนคอยเฝ้าอยู่ กูจะรอดไปเนี่ยแป๊บนึง เอาดีๆโหแล้วจอเมาส์ไวมากครับทำไมปิงเราไปร้อยแล้ว
Welcome, contestants. The game begins now.
โอเค go เฮ้ย ผิด เฮ้ย enter or space ผมว่า เฮ้ย ผม ผม ผมพิมพ์ ผมพิมพ์ผิดทุกคน เอาล่ะ เราจะดูเป็นคำเลย เราจะดูเป็นคำทีเดียวเลยนะ
อ่านออนแล้วพิมพ์
enter enter or space โอเค shift it เอ้ยผิด ผมไปกดตัวดี ไม่นะ เดี๋ยวก่อนขอโอกาสได้ไหม เพื่อน อย่าพึ่ง อุ้ย อุ้ย มันยังให้โอกาสเรา โอเค อ๋อ มันเป็นแบบ Russian roulette ด้วยก็คือ ก็คือแบบว่า มันต้องเสี่ยงดวงว่า อันนั้นมีไหมโอเค อันนี้ตัวใหญ่หมด capital แล้วก็ S เฮ้ยเฮ้ยก็ตัว L ไง ตัว L ไง ยังเว้ย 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 ยัง คือสมมติว่าเราโดนยิงอะครับ มันก็ยังจะต้องแบบว่ามา มาลุ้นว่า ไอ้กระสุนน่ะมีอยู่จริงไหม โอเค อันนี้ชัดเจน <coughs> โห กูช้าสุดเลยปะเนี่ย <laughs> ช้าสุดเลยนั่นไงทุกคน เราต้องเก็บไปจนถึงดาวไอ้ข้างบนป่ะ โอเคครับ อันนี้อะไรอะ
คนที่สาม
โอ้โห สามสิบเอ็ดเกียร์
Congratulations, player thirty-eight.
เอ้า
You have won.
นี่ไงเราที่สามสอง โดนเคลียร์
The other players will now be eliminated.
คนแรกเลย อันนี้ยังไง กระสุนจริงหรือเปล่าว่าจะเออโอ้ยิงเสียงดังด้วย โอ้โห
เออเฟี้ยวอะ
โอเค มาถึง โอ้นี่มันมีเฉลี่ยด้วย มาถึงเราแพ้เลยครับ เอามันเป็นกูชื่อนี้เนี่ย
อ่านสับ
อ๋อมีเลเวลด้วย นี่นี่นี่อ่ะเราสร้างล็อบบี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าเล่นได้ถึงสี่ถึงแปดคนไงครับ มาเอาใหม่เอาใหม่ ผมขอแก้ตัวอย่างน้อยขออีกสักรอบ
ฟหกดเอกอาสว
นี่ต้อง เออฟหกดคิวเวอร์ที่อ้าว fail แป๊บนึง มันแพ้ทีเดียวมันคือบังคับเรา fail เลยเหรอ
บนหัว
โอเคทุกคนผมขอปรับไมค์ดีๆกัน
แทน
เกมนี้ เกมนี้ต้องจริงจัง มาก จริงจังมากกว่าเกมอื่นอีกครับ โอเค ทุกคนก็ถือว่าฟังเสียงโน้ตมือก่อนมา เฮ้ยกรอบแกรบพร้อม โอเค เราจะอ่านเป็นคำทีเดียวเนาะ เพราะว่านั่นคือวิธีเดียวที่ผมว่าน่าจะได้
เอาดีเอาครับ
Welcome, contestants.
มาแล้ว
The game begins
progress has been made
now.
มี full stop ด้วย Progress has been made full stop ปึ๊ก แล้วก็ time to test all keys ปึ๊บ โอเค มามามา มา มาว่ะ number first คืออะไรอ่ะ number first คือเลขตัวแรกเนี่ยเหรอ แล้วเราเราต้องใส่เลขหรือว่าอะไร มาถึงเป็นแบบ number ตัวแรกเลยปะโอ้ยมาใช่ number เฮ้ย มีคน มีคนโดนยิง มีคนโดนยิงเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยผมลืม ลืม full stop ลืม full stop แป๊บนึง ขอ ขอโอกาสครับ ขอโอกาส มีคนเสร็จแล้วเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โอเค โอเค โอเค เรายังอยู่ เรายังรอด รอดอยู่ปะรอดอยู่ โอเคครับ เซตต่อไป <coughs> เอออย่าทำฉันเลยขอร้อง โอเค โอเค letter next let เฮ้ยแป๊บนึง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  letters next ปึ๊บ qwerty qwerty y u i o p a s d g h จุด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 เฮ้ยมันมันมันหลอกมันหลอกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เมื่อกี้เรากด เมื่อกี้เรากดซึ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 ดโอเคครับ now symbols เรายังอยู่เรายังอยู่ทุกคน ไอ้ธงนั่นคืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเราสิบทับสิบเอ็ดขอดูแอบดูได้ป่ะโอ้ยอยู่ที่สี่อยู่ที่สี่ยังพอได้ยังพอได้ now symbols full stop dash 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 กึกกึกกึกจุดจุดจุดเฮ้ย อันนี้ อันนี้ มับมับมับอันนี้อ่ามับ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็อุ้ยมีคนโดนยิงมีคนโดนยิงเฮ้ยเฮ้ย practice end when this text is finished อ๋อ การซ้อมจะจบลงเมื่อตอนนี้ โอเค แต่ได้ได้ไม่ได้เพิ่งไปโฟกัสตรงนั้น โฟกัสตรงคำก่อน practice end อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิดกดผิดมาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโอกาสให้ผมเถอะขอร้องขอร้อง ผมยังมีลูกมีเมียที่ต้องไปเลี้ยงดู this next เฮ้ย มันเทคนี่หว่าชิบหายแล้ว
Congratulations,
เขาเอายี่เป็นคนไม่นะ
player twenty-one.
เรากำลังจะจบแล้ว แต่ว่าทุกคนเรา
You have won.
ไปต่อไม่รอด
The other players will now be eliminated.
ลาก่อน อย่าทำร้ายผมอีกเลย โอ้ อย่าบอกไม่มีใครผ่านเลยเพราะกระหน่ำยิงหมดเลย โอ้ทุกคน ที่สี่นะเนี่ย จริงๆเราก็ไม่ได้แย่นะ เออก็เจ๊งอยู่ดีครับเศร้าว่ะ โอเค <coughs> ผมขอรอบสุดท้ายละ รอบนี้คือ คือจบทุกปัญหา แต่ว่าเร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 า
ชนะให้ได้สัก
เออ เราพอเราเราพอมีแนวทางแล้ว พร้อมพร้อมพร้อมโอ้ยรอบนี้ผู้
โอ้โห
ผู้เข้าแข่งขันคือจัดเต็ม
Welcome, contestants.
จัด เต็ม
The game begins
tonight only he live tonight only he's เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ผมก็ไอ้นี่ไงแป๊บนึง
now.
นิ้วเบียด ขอโทษนะ ฉันเออโอเคปึ๊บ เสร็จปึ๊บ day bus ปึ๊ก แล้วก็ one เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย โอ้ย seven five โอ้โห ขอร้องล่ะ อย่าอย่าใช้เลย มีคนโดนไปแล้วหนึ่ง มีคนโดนไปสอง กูคงไม่ใช่คนที่สามหรอกมั้งอ้ายอุ้ยรอดเว้ยรอดเว้ย โอเคแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น ช้าแต่ชัวร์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 มันต้องมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ go run G ปึ๊บ do not bring honey เอ่อ C โหโดนยิงกันใหญ่เลยว่ะ seriously ปึ๊บปึ๊บ last time was a d เอ้ามันนับไปแล้วเอ้ยยัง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  time was a disaster ปึกปึกโอ้โอ้โอ้โหเรา <laughs> ไม่แน่ทุกคนมันมีคนโดนไปเรื่อยๆเลยอะแต่ว่าเรายังโอเค Ask it your face โอเค ask ตัวใหญ่นะที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรหนึ่งสองสาม Ask it your face ปึ๊บปึ๊บ it will lie ปึ๊บ bill เออ beautifully ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก convincingly โดนแล้วกูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เป็นไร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 ใจเย็นช้าแต่ชัวร์ชัวร์แต่ช้าช้าแต่กูไม่ชัวร์เลยตอนเนี้ยเอาละปึ๊บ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  convincingly เอ่อต้องมีเว้นวรรคเอาลืมตัว Y โอ้โหแป๊บนึง it ใจเย็นใจเย็นมันมันมีเป็นมันไม่ใช่มัน เออมันไอ้มันลืมหมายถึงลืมตัว Y น่ะโอเค convincingly แล้วก็ปึ๊กโอ้โหกดตัวจะกดตัว N ไปกดตัว B ไม่โดนอย่าขอร้องอย่าพึ่งเอ้ยโอ้ยยังรอดแต่ก็จะไม่ได้แล้วอย่าอย่าช้าเกินแบบนี้ optional อย่าผิดก็พออย่าผิดก็พอช้าไม่เป็นไรช้าไม่เป็นเอ้ากูเพิ่งบอกช้าไม่เป็นไรโอ้โหแน่จริงเป็นภาษาไทยไหมเออภาษาภาษาไทยอ่ะก็พิมพ์เร็วผิดอยู่ดีโอ้โหแม่งมี full stop ด้วยความที่เราไม่เคยชินครับทุกคนมันก็เลยแบบว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เออทำงานในสายนี้หรือเปล่าเออก็เลยแบบแต่ยังพอได้อยู่ฟรีบอเอา children ไง children ไงโอ้โหก็อะไรผิดเนี่ยสมองไวไปไวกว่าตัว L เราอยู่ที่ยี่โหเราก็ดูได้ด้วยครับทุกคนขอแอบส่องได้ไหมว่ามันพิมพ์เร็วกันขนาดไหนวะเอาเหรอแล้วกลับมาเป็นวิญญาณเหรอโอ้ยเหลือคนเดียว
Congratulations, Player fifteen.
แม่งรอดได้ไงวะ
You have won.
The other players will now be eliminated.
อ๋อมันจะ มีคนเดียวที่รอดครับทุกคนที่เหลือก็คืออันนี้อ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่มึงเก็บยกแก๊งเลยนี่หว่านี่คุณรอดอยู่ข้างเราทุกคน คนนี้รอดนั่งอยู่ข้างกูเนี่ย เออโหหน้าตาก็เขาก็ไอ้นี่อยู่เนาะ โอเคครับทุกคนถือว่าเป็นคลิปสั้นๆสิบนาทีนะครับนี่คือเกม Final Sentence ครับแต่ว่ามันยังไม่ออกเต็มนะครับลองไปเล่นกับเพื่อนได้มันสามารถสร้างล็อบบี้แล้วเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ถ้ามีโอกาสคราวหน้าผมจะลองมาเล่นให้ดูครับ <laughs> โอเคทุกคนวอนศูนย์ win rate ศูนย์โอ้โหกระจอกมากครับนี่มีความเร็วด้วยนะ ดับเบิลยู พี เอ็ม คือน่าจะหมายถึงแบบ write per minute นะก็คืออัตราการพิมพ์ต่อนาทีผมพิมพ์อยู่ที่สี่สิบ สี่สิบตัวต่อวินาต่อนาที ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ก็ไม่ได้น้อยนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไว้เราลองมาคราวหน้าครับผมแล้วเจอกันครับ